สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยพบกันในวันนี้เนี่ย เอ่อมาดูเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์กันบ้างนะคะหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีการตัดสินยกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์กับพวกนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยหกคนด้วยกันในคดีรถโชว์สองร้อยสี่สิบล้านเป็นเหตุให้เกิดการวิเคราะห์วิจารณ์กันอย่างมากว่าเอาแล้ว คิวต่อไปที่จะได้กลับมาประเทศไทยก็คงจะหนีไม่พ้นคุณยิ่งลักษณ์เป็นแน่แท้นะคะ แล้วก็วิเคราะห์กันไปว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อย่างไร แต่ปปช.นะคะก็เหมือนจะมาเบรกเกมที่คนจินตนาการกันไปไกลว่ายัง ยังมีเหลืออีกหนึ่งคดีที่เกี่ยวข้องกับการมีมติให้เหมือนกับเกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะก็ยังอยู่ในชั้นคณะอนุกรรมการไต่สวนอยู่ก็คล้ายๆกับว่าถ้าจะแบบไม่มีคดีเลยก็ยังมีคดีนี้อยู่นะอาจจะส่งผลต่อการจะกลับมาในเร็วๆนี้หรือไม่และอีกหนึ่งกระแสก็คือถ้าคุณยิ่งลักษณ์กลับมานายกเศรษฐาจะต้องไปคล้ายๆกับตอนที่คุณทักษิณกลับมาก็ไม่ใช่ในยุคที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาล แต่อยู่ในอำนาจของพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นคล้ายๆกับเพื่อความให้มันดูดีหรือ balance หรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอีกคนนึงกลับมาคนที่จะเป็นนายกจะต้องไม่ใช่คนของเพื่อไทยเรื่องนี้จะจริงเท็จประการใดพูดคุยกันกับคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผมครับผม
จริงเหรอคะที่เมื่อคุณยิ่งลักษณ์มาคุณเศรษฐาจะต้องไป <laughs> มันเป็นแบบนั้นจริงไหมคะ
ในตามรัฐธรรมนูญแล้วไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์
ไม่ ใครก็ตามที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมา ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำเรื่องนี้อย่างที่ อย่างที่เขา เอ่อ สิ่งที่เขาประสงค์ไม่ใช่สิ่งที่เขาพูด
อืม
นะเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ยังมีคดีอยู่ ถูกตัดสินถึงที่สุดแล้วห้าปี
ใช่ค่ะคดีจำนำข้าว
เอ่อเพราะนั้นโอกาสที่คนที่มีคำพิพากษาตรงนี้จะกลับมาเป็นนายกไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
อ๋อก็ไม่กลับมาเป็นนายกหรอกค่ะคือกลับประเทศไทยมาเหมือนคุณทักษิณ
แล้วก็เศรษฐาจะไปอะไรแต่ก็มา ก็ไม่จำเป็นเศรษฐาต้องไป
คล้ายๆกับว่าเพื่อความเหมือนอาจจะดูดีอะค่ะเหมือนที่คุณทักษิณมาเนี่ยคนของเพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นนายกแต่เป็นพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาเพื่อไม่ให้เป็นข้อครหา ก็เลยคุณเศรษฐาจะต้องไม่ใช่นายกประมาณนี้
ไม่ใช่คุณเศรษฐาไม่มีสิทธิ์ในการใดๆที่ทำให้คุณยิ่งลักษณ์กลับมาได้โดยลำพัง เพราะว่าเมื่อคุณยิ่งจะกลับมาจะต้องมีอะไรหนึ่งโทษห้าปีทำไง ลบออกเสียให้เหลือหนึ่งเหรอ แล้วป่วยลงนอนโรงพยาบาลอีกหกเดือนเหรอ มันไม่ซ้ำซากเกินไปเหรอ มันเป็นไปไม่ได้แล้วอันที่หนึ่ง อันที่สอง คดีที่ยังค้างคาอยู่ จะออกแบบไหน เขาจะเสี่ยงไหม แต่ว่าสิ่งที่กำลังมีการดำเนินการอยู่อย่างเงียบๆลึกๆหรือกำลังทำอยู่คือการนิรโทษกรรม
อืม อืม
มันถ้ามีการนิรโทษกรรมแล้วเนี่ย แล้ว ปรากฏว่าคดีจำนำข้าวที่คุณทักษิณเออที่คุณยิ่งลักษณ์โดนห้าปีเนี่ย
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องการเมือง
แหม่ มันจะไปออกลูกนั้นได้เหรอคะ
ศาลออกมาแล้วว่าจำนำข้าวไม่ผิด
อืม
มันมีการดูแลทั้งสองออกมาตั้งหลายระดับแล้วว่าคืนบ้านเขาไปแล้ว
อืม
บ้านก็คืนแล้วบอกแล้วไม่นั่นแต่คดีที่คาอยู่ ถ้าเผื่อมีการโทษกรรม แล้วก็นิรโทษกรรม กับผู้ที่ มีข้อกรรมจากการเมือง เขาดีแคลร์ตรงนี้หมูมาก
ค่ะ
หมูมาก เพราะวันนี้บ้านก็คืนแล้ว คำศึกษาบางผมก็จำได้คร่าวๆว่า ไม่ถือว่า ไม่บกพร่องหรือบกพร่องโดยอะไรก็ตามแต่มันมีลักษณะที่ออกมาแบบนี้ ปูทางไว้แล้ว
อืม
ถ้าเผื่อที่กฎหมายนิรโทษกรรมเขาก็ยื่น
ค่ะ
ยื่นว่าให้ตีความว่านี่เป็นการเมืองไหม
อือฮึ
ถ้าใครก็ตามตีตามว่าเป็นการเมืองก็หลุด ก็หลุด
อืม
นะส่วนคดีที่ว่า กำลังจะตามมาคดีเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า
อืม ค่ะ
ไฟฟ้าที่คุณ ยิ่งลักษณ์อนุมัติตอนนี้ก็โรงงานก็เปิดอยู่นี่
อา อืม
โรงงานก็เปิดอยู่นี่ และที่ และที่คุณประยุทธ์ ก็เสนอให้เหมือนกันนะก็อันเดียวกันนะ แล้วทำไมคุณประยุทธ์ไม่โดนอ่ะ
ค่ะ อืม
คดีนี้มาถึงตอนนั้นมาปั๊บ มันก็อยู่ปปชจะชี้
ถ้ายกก็จบ
แล้ว อ่าแล้วถ้าปปชที่มามาชุดใหม่ไม่ใช่ชุดนี้
ค่ะ
มาจากการเลือกตั้งโดยสวกับกับ สสในในอนาคตน่ะ
ค่ะ
ก็ไม่กี่วันนี้ก็จะมี วันที่สิบพฤษภาสวก็หมดอำนาจ
ค่ะ
ภายในห้าเดือนจากนี้ไปก็จะมีสวชุดใหม่
ค่ะ
จากนั้นไปก็จะมีการครบเก้าปีเก้าปีของท่านวุฒิสมาชิกบางท่านบางคน
ค่ะ
นะอีกปีกว่าๆก่อนจะเลือกตั้งใหม่อาจจะมีแก้รัฐธรรมนูญ นะ
อืม
สวในเป้าหมายแรกเหมือนกัน
ค่ะ
นะเพราะว่า เออไม่ใช่เป้าหมายองค์กรอิสระนี่ก็มีอยู่ในเป้าหมายของการแก้ไขเหมือนกัน
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูกัน เออเขามีเวลาที่เขาจะต้องศึกษาแล้วก็อยู่แล้วตรงนี้คุณยะไม่ได้เดือดร้อนอะไรเขาอยู่ที่นั่น
อืม เพราะบางคนก็มองว่าอาจจะมีการใช้ระเบียบที่ใช้สถานที่อื่นเป็นที่คุมขัง คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ต้องไปอยู่ในเรือนจำอยู่ดี ก็อาจจะอยู่ที่บ้านอะไรแบบนี้
พรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลเขาไม่วอน หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวขนาดนั้นหรอก แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีความจำเป็นว่าต้องกลับมาเพื่อรัฐบาลของตัวของพี่ชายตัวครอบครัว พังพินาศสันตโล เปิด
เพราะเห็นคุณอิงบอกอยู่ว่าอาปูก็อยากจะมาช่วยเลี้ยงหลาน เพราะว่าคุณคุณคุณตาใช่ไหมคะ บอกว่าอยากกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน
แล้วคุณจะ คุณจะให้เขาพูดอย่างอื่นได้เหรอ ฮะคุณจะพูดอย่างอื่นนะ อยากกลับมาเพื่อจะมามีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองไทยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็นี่ไงคะ เป็นการส่งสัญญาณแล้วไหมคะว่าเออ
ไม่เองก็ต้องพูดได้แค่นั้นแหละ คือก็ต้องพูดไปตามต่างคนต่างก็มีบทในการพูด
อ๋อ เพราะมันคือการละครใช่ไหมคะ
อ่ามันเป็น โลกคือละคร
<chuckles>
นี่การเมืองกับการละครก็ทำให้มันเนียนๆเนียนๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จบ
อืม อืม
นะก็ เรื่องยิ่งลักษณ์ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
แปลว่าคุณเผด็จไม่คิดว่าในเร็วๆนี้ หรือเอาในปีเนี้ย คุณยิ่งลักษณ์จะกลับ
เอ่อคนที่คิดอาจจะโง่แต่อย่าไปคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์จะโง่อย่างที่คนอื่นคิด
โอ้
แต่คนที่เขาคิดก็อาจจะไม่โง่แต่เขามีวัตถุประสงค์ที่เป็นอื่นในการพูดเรื่องนี้
อืม อืม Hidden Agenda
อ่าเขาอาจจะมีเป้าหมายซ่อนเร้นเพราะคนที่พูดเรื่องนี้ก็เป็นนักการเมืองเหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช่ ใช่
อ่าถูกไหมแล้วก็เป็นฝั่งตรงข้าม
แต่นักวิชาการก็มีนะคะ
แล้วก็เป็นฝั่งตรงข้ามก็นักวิชาการคุณก็รู้นักวิชาการวันนี้
ก็วิเคราะห์กันไป
มีมีใครยืนเป๊ะมั่งอ่ะ
อืม
คนนี้ออกมาว่าผมพูดเลยผมก็เห็นแล้วคนนี้จะพูดออกแบบแนวไหน
อ๋อ
คนนี้มาเป็นแนวไหน
อ๋อ ก็มีแนวเหมือนกัน
เห็นหน้าคุณเห็นแนวเลยเห็นหน้าคุณเห็นจิตวิญญาณเขาเลย
อืม อืมอืม
คนนี้มาพูดต้องออกมุมนี้แน่นอน
อือฮึ
คนนี้พูดออกมุมนี้แน่นอน
อืม อืม
นะผมพยายามจะไม่ให้คนจับมุมผมเจอเหมือนกันนะ
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะบางทีก็มาทางนี้
อ่า
บางทีก็มาทางนี้
อ่า
บางทีอยู่ตรงนี้
อ่าอ่าผมอยู่
อ่า
พีซทีวี แต่ผมพูดในสิ่งเอ่อเกี่ยวคุณทักษิณในลักษณะเป็นบวกมากกว่าลบ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะผมเห็นใจเขาว่า เขาไปด้วยวิธีการที่ไม่ผิดปกติ
อืม อืม
วันนั้นเนี่ย ถ้าใครก็ตามที่มีวันนั้นแล้วไม่ชอบคุณทักษิณอย่างยิ่งเนี่ย เขาควรใช้ศาลสถิตยุติธรรม
ค่ะ
ถ้าบอกคุณทักษิณคอร์รัปชันก็ให้ศาลสถิตยุติธรรมพิพากษา เมื่อศาล ป้างไปที่ต้น กลางสูงยืนยันตามนั้นแล้วฎีกายืนยันเขาก็ไม่มีสิทธิ์กลับมาแล้ว
ค่ะ
แต่คุณไปใช้อะไรไปทำลายเขาคุณใช้อาวุธใช้ทหาร ผมอยากถามความรู้สึกของใครก็ตามที่มีบทบาทในขณะนั้นน่ะ เขารักตัวเองหรือรักชาติ
อืม
ถ้าเขารักชาติเขาต้องให้ศาลยุติธรรมเป็นคนลงโทษ
อือฮึ
เราก็รู้อยู่ว่า ถ้ามันมีเงื่อนงำมันก็เป็นดุลพินิจ
ค่ะ
หลักฐานแน่นหนาไม่น่าเชื่อถือก็ไอ้เรื่องนี้ก็อยู่ในศาลฎีกามี เพราะฉะนั้นคุณทักษิณจะดีแคร์ยังไงอะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นน่ะมันก็มีเหตุผลให้ศาลลงโทษได้แต่คุณใช้วิธีวิธีการซึ่งไม่ปกติไปใช้กองทัพใช้ทหาร
ค่ะ อือฮึ
เข้ามาดูดำเนินการมันก็เลยเกิดความยุ่งเหยิงสะสมทุกๆวันนี้
อืม อืม ค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของคุณทักษิณเนี่ย ก็มีข่าวว่า คุณทักษิณจะยื่นขอเดินทางไปเชียงใหม่ ทีนี้กรมคุมประพฤติก็เลยออกมาตอบนะคะว่าต้องดูว่าเป็นเหตุจำเป็นหรือสามารถเป็นเหตุช่วยเหลือเยียวยาในการกลับตัวเป็นคนดีหรือไม่ อืม เออแนวนี้ก็มีด้วยนะ <chuckles>
เรื่องที่ เรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้า อธิบายทุกอย่างได้ดีกว่าเรื่องที่กำลังพูดกันอยู่ เรื่องที่เกิดขึ้นจนถึงวันที่คุณทักษิณเดินออกจาก โรงพยาบาล
อืม
ไม่ต้องไปถามว่า กรมราชทัณฑ์ทำอะไรได้บ้าง
อืม
คุมประพฤติจะห้ามนู่นห้ามนี่
อืม
การละคร
แต่การที่คุณทักษิณจะไปนี่
มันไปตามกฎหมายว่าจะไปต้องขออนุญาต
ไม่แต่อยากรู้ว่า มันมีฮิต
อย่าว่าจะไปเชียงใหม่เลยไปต่างประเทศยังได้เลยก็ถ้าเขาอนุญาต
มันมีอะไรไหมคะ คือเหมือนคุณทักษิณเริ่มจะเปิดตัวแล้วไหมคะ หรือจะยังไงอะไรอย่างนี้ การที่แบบ
ไม่ต้องรอเปิดตัววันนี้แจ่มแจ้งแดงแจ๋อยู่แล้วคุณทักษิณคือคนบริหารการเมืองในขณะนี้
อ่า
โดยโดยชอบธรรม
แปลว่าไม่ได้กลับบ้านมาเลี้ยงหลาน <chuckles>
เลี้ยงหลานเป็นเรื่องที่คุณทักษิณเขาชอบเลี้ยงอยู่แล้วไง แต่วันนี้เราต้องเอาความจริงมาพูดอย่าเอามันยาสาไถ
<chuckles>
อย่าเอาความแกล้งโง่มาโชว์ให้ชาวบ้านประชาชนเขาปั่นป่วนหลงผิด
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมวันนี้เราอยู่กันด้วยมายาหมดเลยทุกคนต้องการสร้างข่าวสร้างเรตติ้ง ปั่นเรื่องที่ตัวเองก็รู้ไม่ใช่ออกมาเป็นเรื่องใช่ คุณทักษิณป่วยนอนโรงพยาบาลโอ้เป็นเรื่องยาวอะไรใหญ่โตมโหฬารเลย
อืม
แต่เหตุที่เขากลับมาทุกคนเป็นใบ้หมด
อืม
อ่า ท่านที่ในหัวใจรู้ทุกคนว่าเรื่องราวเป็นไงเรื่องจริงเป็นไงรู้หมด
อืม
แต่ก็ไปเอาเป็นสารพัดเรื่องกักซ้ายกักขวาเพื่อสร้าง เอ่อเรตติ้งเนี่ยก็แต่ถ้าเผื่อเขาไม่ทำงานเขาก็มีอาชีพเหมือนกัน เขาไม่มีคนดูไม่มีไม่มีโฆษณาเหมือนกันมันก็ช่วยกันไม่ได้มันก็ต้องเล่นกันอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่คุณทักษิณจำเป็นต้องมีตำแหน่งแห่งหนไหมคะ
ไม่จำเป็น
อ่าก็อยู่เบื้องหลังไป อ่าก็อาจจะไปเชียงใหม่เดี๋ยวไปนู่นไปนี่
คุณ ในบริษัทใหญ่ใหญ่มากเนี่ยนะจะมีตำแหน่ง เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แต่คนใหญ่สุด เขาเรียกว่าเจ้าของ
อ่า
เจ้าของไม่มีในในกฎหมายไทยเลยนะ
ค่ะ
ไม่ในใน แต่เจ้าของใหญ่สุด
อืมอืม
แต่ไม่เป็นเจ้าของไม่ใช่ศัพท์ทางวิชาการไม่ทางศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์เลย แต่มันเป็น ความของจริงความจริง
อือฮึ
ผมเป็นเจ้าของ
อืม
แค่มันจบ
แต่ทีนี้ถ้ากลับมาที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคุณเผด็จคิดว่าเอาในในสมัย รัฐบาลนี้อ่าจะได้เห็นไหมคะ
ก็วันนี้เรา วีซ่าฟรีเข้าเมืองไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณเศรษฐาเอ้ยคุณยิ่งลักษณ์อาจจะรอวีซ่า เขารอได้นี่
อืม อืม
ใช่ไหม
แต่แต่คงไม่ใช่ปีนี้
ก็นิรโทษกรรมนี่ก็เป็นวีซ่าใบหนึ่งละ
อื
เขาก็รอทำไมก็จะไม่รอไม่ได้วันนี้กลับมาเพื่อให้พี่ชายตัวเองเป็นเป้าเพื่อให้ครอบครัวเป็นเป้าเพื่อให้รัฐบาลเป็นเป้า
ม อืม
เพื่ออะไร
แปลว่าในมุมของคุณเผด็จคิดว่า รอนิรโทษกรรม
คนที่พูดน่ะโง่แต่อย่าไปคิดว่ายิ่งลักษณ์โง่
อืมอืมอืม
การเสียสละ เพื่อครอบครัว เพื่อผลประโยชน์
อือฮึ
มันก็เป็น มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคน ต้องประพฤติอยู่แล้ว แต่เมื่อเขาประพฤติเขาจะบอกว่าเพื่อชาติ
ค่ะ
โอเคก็ฟังดูดีเพื่อประชาชนโอเคเข้าใจแต่จริงๆเพื่อผลประโยชน์และตัวตัวตน
แปลว่าคุณเผด็จมองว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์กลับมาในปีนี้เนี่ยมันจะสะเทือน
ไม่กลับหรอกปีนี้
หมายถึงสมมุติ
จนกว่านิรโทษกรรมจะเป็นกฎหมายหรือไม่เป็นกฎหมาย
ถ้ากลับมาแบบไม่ใช้นิรโทษกรรมเนี่ยจะสะเทือนรัฐบาลใช่ไหมคะ
กลับมาไม่ทำก็เข้าคุกสิแล้วเขาอยากเธออยากติดคุกทำไมเธอก็ออกสะสวยอยู่
ใช้ระเบียบราชทัณฑ์ก็คือสถานที่อื่นคุมขังเช่นใช้บ้าน
ทักษิณไม่โง่ขนาดเอาเอาน้องสาวมาให้ตัวเองเจ็บปวดไปด้วยหรอก
อืม
มันทั้งครอบครัวนะ
ค่ะ
เพราะนั้น แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้มีเหตุความความเดือดร้อนอะไรที่จะต้องอยู่ในต่างประเทศ
อือฮึ อืม
แล้วก็ไม่ได้มีขาดความอบอุ่นมาหาอะไรเลย การโทรศัพท์วันนี้ก็เห็นหน้าตากันตลอดไม่ใช่เขียนจดหมายเสร็จเดือนเจอกันทีอันนี้เห็นหน้าโทรปั๊บก็เห็นหน้าเลยจนรำคาญต้องเอาแต่เสียงไม่เอาหน้าแล้วตอนนี้โทรคุย
<chuckles>
ใช่ไหม
ค่ะ
มีใครกี่คนที่เปิดโทรศัพท์แล้วโฟนกันแบบเห็นหน้า
อืม
เดี๋ยวนี้กดแต่ฝั่งโทรศัพท์ไม่กดวิดีโอเท่านั้นน่ะ นอกจากว่าจิตจางจริงๆพ่อแม่ลูก สามี คู่รักสามีภรรยายังไม่กดเลย
อืม
หาว่าก้าวก่ายกัน
อา <chuckles>
เอ๊ะทำไมยังต้องโชว์รูหน้าตาด้วยอ่ะ
อืม อืม ค่ะ ถ้าอย่างงั้น คุณเผด็จก็ไม่เชื่อเรื่องจะมีการเปลี่ยนตัวนายกถูกไหมคะ หรือก็ไม่แน่
วันนี้สมการเนี่ยมันลงตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณเศรษฐาเป็นคนตรงกลางถึงจะมาจากพรรคเพื่อไทยก็จริงแต่ไม่มีสมาชิกสักคน
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นคนของฝั่งรัฐบาล ได้รับพระองค์การโปรดเกล้าจากพระมหากษัตริย์ โดยสภาที่มาโดยสภาที่เป็นวุฒิและสส
ค่ะ
วันนี้ถ้าจะปลด คุณเศรษฐา โดยโดยการล้มในกฎหมายเป็นไปไม่ได้ ก็ใช้อำนาจพิเศษ องค์กรอิสระ ชี้เป้า
อือฮึ
ปั้งแบบคุณสมัครผัดก๋วยเตี๋ยวก็ตาย นั่นก็ได้
อืม
หรือจะใช้วิธีการอีกแบบหนึ่งก็คือ ยึดอำนาจ
อืม
แต่ในขณะที่เป็นอยู่นี้เรื่องยึดอำนาจก็ลืมไปได้เลย
ค่ะ
ในขณะนี้นะไม่มีปัจจัยใดๆส่งเสริมเลย องค์กรอิสระ ก็ไม่ไม่รู้จะทำไปเพื่อใคร
อืม
เขาอยู่อย่างนี้เขามีความสุขกว่าที่ไปทำเรื่องขุ่นๆขึ้นมาแล้วกลายตัวเองกลายเป็นเป้าจะถูกรัฐบาลรัฐสสสภาใหม่วุฒิสภาล้มล้างอำนาจตัวเอง วันนี้เขาต้องทำตัวเป็นคนของประเทศชาติที่ดีมาก ตรงเป๊ะ มีจิตใจ เป็น นิติศาสตร์
อืม
เขาต้องเล่นละครเพื่อให้เขาอยู่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขามันก็ วันนี้ทุกคนต้องถอยหมดอ่ะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้ต้องสะเทือน
สำหรับผม
สำหรับคุณเศรษฐา
กลับไปทำหากินแต่ตอนนี้
เอ๊ะ แต่ช่วงหลังนี่เห็นลุงป้อมกลับมาแล้วเหมือนกันนะคะ คุณเผด็จ นี่ลุงป้อมแต่งตัวหรือเปล่าคะ
ลุงป้อมเองเนี่ย ท่านก็อ่อนกว่าผมปีเดียว
อืม
สุขภาพ
อุ๊ย ล่าสุดดูฟิตมากเลยนะคะ
อ่าฟิตยังไงก็ตามแต่เป็นฟิตจากการที่ไม่เคยฟิต
อ๋อ
นะฮะถ้าคุณหายจากป่วยไม่ใช่แปลว่าคุณแข็งแรงนะ
อ๋อ
แล้วผมก็เชื่อว่าเขาไม่มีลูกไม่มีเมีย
ค่ะ
ไม่ต้องพูดเรื่องฐานะ ไม่รู้จะใช้ยังไงอยู่แล้วเงินอ่ะ
อือฮึ
ถึงอยากใช้จริงๆก็ใช้ไม่ได้
อืม
วันนี้กินให้เกินวันละห้าพันยังยังไม่เป็นเลย
<chuckles>
เพราะนั้นไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นวันนี้เขาก็จะมีพรรคการเมืองเข้าไป มีเรื่องมีการปรับครม.ก็อาจจะบอกว่าเมื่อปรับครม.ก็ขอ
อืม
เอ่อ ก็ขอกระทรวงใหม่นะ หรือว่า
อืม
เอ่อคุณธรรมนัส ก็ไม่ให้ท่าน หัวหน้าเอ่ยท่าน
พพัชรวาทใช่ไหมคะ
อะไร เมื่อคุณธรรมนัสไม่ให้รองพระเจ้าบาทดูแล
ค่ะ
ก็คุณธรรมนัสก็ไปอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วกันเพราะผมจะเปลี่ยนคนมานั่งกระทรวงนี้ในโควต้าผมผมเป็นหัวหน้าพรรคผมไม่ส่งคุณน่ะ
อืม อืม อืม
อ้าวไม่ส่งคุณคุณก็อาจจะอย่างนั้นก็มีกบฏแยกย้ายพรรคไปเรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
แล้วแยกย้ายไปก็ไม่เป็นไรมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่ การปรับครม.จบไปแล้ว
แสดงว่าคุณเผด็จมองว่าลุงป้อมไม่ได้แต่งตัวเพื่อรอจะเป็นนายก
ถึงอยากเป็นวันนี้ก็เป็นไม่ได้แล้ว เพราะหนึ่งพรรคภูมิใจไทยไม่ถอยให้
อืม อ๋อ
สองสสวกลุ่มคุณประยุทธ์ไม่ยกให้
อื
เอาที่ไหนมาล่ะคะแนน
ม อืม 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 อืม
ใช่ไหม
คุณเผด็จไม่เชื่อเรื่องดีล ที่ว่าให้ได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ คุณเศรษฐาจะอยู่ได้แค่นี้
ดีลเนี่ยมันไม่ใช่ หลักศิลาจารึกนะ
อ่า อ่า ค่ะ
มันเรียนข้อตกลงกันตรงนี้เองนะ
อืม
แล้วพรุ่งนี้มันก็เป็นอีกดีลได้นะ
อ๋อ
ก็มันไม่จบก็เปลี่ยน
อืม
มันไม่ใช่ดีลมันทุกคนก็มีไม่รู้กี่ดีล
อืมอืม
นะมันก็เป็นข้อมันเรื่องการ ดีลมันก็คือการล็อบบี้นั่นแหละมีการตกลงกันแบบนี้นะ
อืม
ไทยการเปลี่ยนกันแบบนี้นะ
อือฮึ
ก็วันที่พรรค ภูมิใจไทยประกาศเป็นหนุนเพื่อไทย
ค่ะ
และสว แล้วพรรค สร้างชาติรวมไทยสร้างชาติประกาศหนุนเพื่อไทยสวกลุ่มท่านประยุทธ์
รวมไทยสร้างชาติ โหวตให้
มาโหวตให้เพื่อไทย หนังเรื่องนี้จบบริบูรณ์ไปแล้ว
ไม่คิดว่าที่มาทำแบบนี้แค่ระยะหนึ่ง แล้วพอได้แล้ว
และมี แล้วเพื่อจะไปวิ่งหาความทุกข์นั้นมันทุกคนมีความสุขเนี่ยนะ
อืม
มีอำนาจวาสนาเต็มแล้วเนี่ยนะ แล้วจะวิ่งไปหาความทุกข์แล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมเหรอ
อืม เออ แปลว่า เป็นดีลในสมัยนี้เทอมนี้ถูกไหมคะหมายถึงว่าสี่ปีไม่ใช่แค่ปี
อ่าอ่า อ่า
<chuckles> ถูกไหมคะ
ก็เคยมีคนคิดเหมือนกันว่า ถ้าเปลี่ยนดีลไปตามนี้ตามนี้ปั๊บคุณเศรษฐาไม่อยู่จะต้องเอาคนพิรพันธ์เข้ามา
อ่าอะไรอย่างนี้
ใช่อย่างนี้ใช่ไหมโอเค
ค่ะ
แต่พอไปดูทางคุณพิพันธ์แล้ว โอ้โห ถ้าสืบลงไป ถึงเรื่องราวทางการเมืองภายในพรรคเขาเอง
ค่ะ
การสนับสนุนก็ไม่มี
เอาเหรอคะ
ฮะก็ไม่มี แม้ทั้งตัว ทุนใหญ่
อืม
ก็ยังปฏิเสธ
โอ้
เพราะฉะนั้นคุณพิพันธ์ก็อยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วอ่ะ
อ
ท่านืก็อยู่ของท่านตรงนี้
ม อืม
นะก็อยู่ดีแล้ว การขยับเคลื่อนไหวก็ทำให้ตกตกตัวเองต่ำกว่าที่เดิมทุกคน
อืม
ถ้าขยับไปก็ไม่รู้จะได้กลับมานั่งกระทรวงเก่าไหม
ค่ะอือฮึ
เพราะฉะนั้นทุกคนมีความสุขตาม
แบบนี้
อัตภาพ
อืมก็อยู่กันไปยาว
ถ้าให้ผมนะผมว่าจะอยู่กันถึงครบสมัยอ่ะ
ๆอืมแต่ทีนี้พูดถึงปัญหาในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคุณเผด็จมองยังไงบ้างคะเพราะคนก็มองว่าเนี่ยเรื่องสปกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยมันเป็นเรื่องภายในพลังประชารัฐเขา
วันนี้ผมดูในคลิปอันหนึ่ง
ค่ะ
ท่านเพชรวาด โฟนอินมาขอบคุณท่านชัยวัฒน์ ขอบคุณนะช่วยๆกันหน่อย
<chuckles> เออมันถอดรหัสได้ว่ายังไงคะ
แปลอะไร
เพราะเพราะในคำพูดมันจะมีน้ำเสียงด้วยถูกไหมคะ
แล้วคุณชัยวัฒน์ก็บอกว่าท่าน ท่านรัฐมนตรีโทรมาให้กำลังใจทำให้พวกเราฮึกเหิม
อ่า
มีกำลังใจในทำงาน
อืม
แล้วสปกเนี่ย คราวนี้ มันเป็นความ หายนะอย่างยิ่ง ของสปก
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำหรือไม่เป็นคนทำเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่มีใครยอมรับได้ไม่ใช่ในประเทศไทยในโลกใบนี้
อืม
มันเห็นชัดเจนว่าพวกคุณทำไปเพื่ออะไรเพื่อใคร
อือฮึ
ปัญหาตอนขณะนี้ถามว่าแล้วโดยใคร
อืม
วันนี้ที่ไม่มีคำตอบคือโดยใคร
ค่ะ
แต่เพื่อใครเนี่ยทุกคนเห็น
อ่า
แต่โดยใครเนี่ย ยังเป็นคำถามที่ถามกันอยู่
ค่ะ
นะว่ามันเป็นโดยใคร
ซึ่งในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณเผด็จคิดว่าเราจะได้เห็นภาพว่าโดยใครไหมคะ ที่ฝ่ายค้านโดยก้าวไกลเขากำลังทำอยู่
หนึ่งมันอาจจะยังไม่ชัดเจนถึงขนาดที่จะไประบุตัวตนได้
อืม
แต่เป็นการผ่อนคลายเพื่อจะไปอาจจะเป็นการ หว่านเหยื่อลงไปในน้ำเพื่อไปจะไปตกปลาทีหลัง
อื
ก็ได้
มอืม
การเรียกโยนขนมปังไปในบ่อแต่เตรียมแหไว้ที่บ่า
อืมอืม
ถูกไหม
เพราะอันนี้มันก็ยังแค่แบบไม่ลงมติถูกไหมคะเป็นอภิปรายทั่วไป
ไอ้ลงมติเนี่ยไม่มีอะไรอยู่แล้วเพราะเราพูดกันคนละวาระแล้วคือก้าวไกลเขาไม่ทำลายให้บ้านให้ประชาธิปไตยแม่น เปลี่ยนแปลงได้เพราะชีวิตเขาจะอยู่ด้วยความว่าประชาธิปไตยกับการเลือกตั้ง
แต่ถ้าชี้ไปที่รัฐมนตรีหรือพรรค
ก็ทำไมลงมติมันก็จบ
อืม อืม
มันก็จบลงมติก็ไม่ชนะเขาก็ไม่จะไปลงมติให้เขาแพ้ไหม
ค่ะ
เขากินฟรีดีกว่า
อืม อืม
ตีหัวเข้าบ้านดีกว่า
ค่ะ
ถ้าลงมติแพ้ถ้าพอโหวตแพ้ปั๊บก็แปลว่าเรื่องที่เขาพูดทั้งหมดเป็นเท็จเลย
อืม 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 อ่ะ เพราะฉะนั้นก็รอดูกันก็แล้วกันนะคะว่าภาพเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
ฮะ
แต่ที่แน่ๆ การอภิปรายของสวมาก่อนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เดี๋ยวดูกันก็แล้วกันว่าเนื้อหาจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง แต่วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
ผมครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยหวัดกินผมไม่ได้เลยนะนี่พูดโดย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 ความรู้สึกที่ที่แท้จริง กินผมไม่ได้กินลูกเมียกินพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรต่างๆจามกันไอกันต่างๆแต่ผมไม่มีเลย ไม่ได้ทานยาอะไรด้วย มีแต่ ควอลิเทส แต่เพียงอย่างเดียว
อีกประการหนึ่งซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือชื่อของอาจารย์หมอสมศักดิ์วรคามินนะครับเป็นอะไรที่ ที่การันตีได้ว่า ของตัวนี้ Product ตัวนี้เนี่ยเป็นของที่ดีมากเลย ครับ
ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ย่าง หกสิบสอง นะครับ ผมเกษียณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าสำคัญพิสูจน์ได้จากตัวเองนะครับ ซึ่งปกติผมผมค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ถ้าเทียบคนในรุ่นเดียวกัน ได้ Qualitas เข้าไป ผมว่า ผมเทียบกับคนที่อายุต่ำกว่าผม ยี่สิบ ปีครับ
มีมีมีบ้างครับมีบ้างมีทานทานวิตามินรวมแล้วก็มีทานน้ำมันตับปลานะครับแต่ก็ทานมั่งไม่ทานมั่งแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Qualitas เนี่ยครับต้องทานประจำทุกวันเลย
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หากคุณสั่งซื้อ Qualitas หนึ่ง ขวดขนาด สามสิบ แคปซูล ปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้เราไม่ขาย เราขายเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น ย้ำ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณไปถึง หกร้อยห้าสิบ บาท รีบโทรเลยรับเพียง ยี่สิบ ท่านแรกเท่านั้น โทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ถึง หก ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก หก หก